อุ้ยนี่พี่น้อง ขนมไข่หงส์ ว่าแม่นไข่หงส์หรอกมันไข่ ไข่อะไรนี่ไข่ไดโนเสาร์บ่
ไข่นกกระทามั้ง
<laughs> ใส่งาดำอย่างแจ่มอ่ะไหมอะออกมาจากโคนนั่นนี่นี่นี่อันนี้กันหนึ่ง อันนี้ก็ยังคน
เดี๋ยวให้กินเด้อ กินเด้อ
ยังบ่ทันสุกจ้ะ
กินเด้อ
ดูสนิทจะชิมหน่อยบัดนี้ระวังร้อนเด้อ ครั้งแรกในชีวิต
คืออะไร อะไรไงเป็นยังไงไหม
เอากระทำครั้งแรกในชีวิตบ่ฮู้จัก มันก็โอเคอยู่เดะล่ะเนาะมันก็งามอยู่เดะนี่มันก็ผ่านอยู่เดะ กรอบไหมเด็กรู้เสียงกรอบ
กรอบ
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราก็มาทำขนมไข่หงส์กันนะคะทุกคนจ๋า เราจะมาดูตอนทอดเลยนะเพราะว่าตอนเราปั้นเราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะทุกคน ดู มันผ่านนี่นี่อันนี้ทอดแล้วสเน็กเอาไปกินแล้วจ้ะตั้งสองลูกสามลูกนู่นน่ะ แก้คัดได้อยู่ ใส่ถั่วเหลือง นี่อันนี้อันนี้ที่หนิงปั่น อันนี้ก็เอาไปทอด แล้วเราก็เอาไปชุบงาจ้ะทุกคนจ้ะ เขาจะใส่งาขาวเนาะแต่ว่าหนิงใส่งาดำ เพราะว่าเรามีงาดำ เราชอบสีดำบันนะ <laughs> แอมแอมแอม ตอนนี้ก็กำลังทอดอยู่ค่ะทุกคน ไข่ไดโนเสาร์ไม่ใช่ไข่หงส์หรอก หรือจะเป็นไข่ห่านก็ไม่รู้ <laughs> เอาว่าจ้าพี่น้องจ้าไข่ไข่ไข่นกกระทา <laughs> ขนมไข่หงส์เอามาจ้าเอาเอามาแจกคนละไข่คนละไข่ยิบเอาเลยค่ะทุกคนจ๋า เอออุ้ยถือว่าผ่านอยู่เด้ครั้งแรกที่ทำค่ะทุกคนมันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าน่ะหนิงจะทำใหม่ ทำใหม่ทำวิธีทำให้ดูให้ดูด้วยเนาะรอบนี้เอาแค่นี้ก่อน